รีวิวเนยสิบยี่ห้อจุกๆ แบบสั้นกระชับ ใครดูจบไม่ต้องยืนงงแล้ว part ที่ สอง มาลุยให้จบอีก ห้า ยี่ห้อ ยี่ห้อลัวพักตัวดังจากเดนมาร์ก creamy ขั้นสุด smooth เนียนในปากจริง ไม่มีรสเปรี้ยวแทรกกลิ่นจะหอมละมุนแต่ไม่ฟุ้ง เนื้อเนียนนุ่มละลายง่าย แต่พอไปทำขนม คงตัวดีเวอร์ เอาไปทำคุกกี้ครัวซอง butter cake คือจะเลิศเลย เก้า เต็ม สิบ เลยจบ มาต่อที่ยี่ห้อแคนเดียเนยฝรั่งเศสแท้ รสชาติจะต่างจากตัวอื่น จะมีความอมเปรี้ยวเล็กน้อย แต่ส่วนตัวชอบนะ รู้สึกว่ากลมกล่อมดี กลิ่นจะหอมแบบครีมมาก unique สุด เนื้อค่อนข้างแน่น ปาดไม่ค่อยไป แนะนำเอาไปทำขนมฝรั่งเศส คือปึ้ง เอาไปแปดเต็มสิบจัดมาเลย ยี่ห้อแองเคอร์ตัวจบจากนิวซีแลนด์ มันนมเข้มข้นดี เปิดออกมากลิ่นหอมเนยชัดเจน ตัวเนยค่อนข้างนุ่ม แอบละลายง่าย มีรสหวานธรรมชาติ เอาไปทำพายเค้กเนยมาการอง ถือว่าเหมาะ อันนี้ก็ แปด เต็ม สิบ ยี่ห้อเอ็มบอก รสชาติกลางๆ แต่นัวใช้ได้ รสชาติไม่เด่นมาก กลิ่นหอมอ่อนๆ ละมุนแต่ไม่ฟุ้ง เนื้อเนียนเป็นทรงดี เหมาะกับเมนูไม่เน้นรส แต่ต้องการความหอมมันนัว ขนมปังหรืออาหารคาวตอบโจทย์ ให้เลย เจ็ดจุดห้า ปิดท้ายคลิปนี้ด้วยเลอแกลของพรีเมียมจากฝรั่งเศส เข้มข้นนัว creamy กลิ่นหอมเนยสดแบบฟุ้งๆ สไตล์ฝรั่งเศสแท้ เนื้อเนียนนุ่ม พอกินแล้ว รสชาติซับซ้อนดี หวานมันอมเปรี้ยว เหมาะกับเมนูพรีเมียมครัวซอง เค้กเนยฟินองเซีย ที่สุดในใจ เก้าจุดห้า เต็ม สิบ จบๆ